สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ NayAmm Chanel นะครับ วันนี้มาอยู่ในเกม อาร์ โอ วี นะครับ กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Tulen ในตำแหน่ง jungle ครับผม เริ่มเกมมานะครับ ผมไม่ได้เซตไอเทมไปเลยนะครับ ไอเทมชิ้นแรกผมจะขอขึ้นเป็นดาบฟาร์มเวทแล้วกัน
Am I not radiant?
อ่าเรามาเริ่มฟาร์มกันที่ blue นะครับ จังหวะนี้ skill พลาดครับผม จะช้าหน่อยนะครับ เพราะผมปา skill พลาดผมลืมเซตค่าไว้ Tulen เป็นตัวหนึ่งที่ฟาร์มไวมากนะครับ เพราะหลังจากเขา buff มานะครับ ล่าสุดนี้คือสร้างความเสียหายเวทต่อหมู่ creep และ monster ป่านะครับ เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือ creep ป่าและ creep เลนจะได้รับ damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าไปเดินเลนนี้สามารถเดินเกมได้เร็วมากเลยครับ
Simply divine.
เรามาต่อกันที่ฟาร์ม red นะครับ ครับโอเมนโดนได้ first blood ไปนะครับ จังหวะนี้โอเมนหลุดมาครับ โอ้ The Flash ฆ่าได้ครับ สุดยอดมาก เราฟาร์มต่อครับ หน้าที่เราคือฟาร์มครับผม ได้ดาบฟาร์มเวทชิ้นเล็กมาแล้วครับเราจะไปเดินที่เลนกลางนะครับ ผมเผื่อดาซี่นั่นหลงมาอาเก็บมังกรเล็กก่อนแล้วกัน
Shocking.
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เราจะไป gank ที่เลนบนนะครับ
Been defeated.
ถอยก่อน ถอยก่อน ถอยก่อนนะครับ ผมโจ๊กเกอร์เขาถอยเข้าบ้านไปแล้วนะครับ เรากลับมาฟาร์มต่ออีกรอบนะครับ ผมการวน loop ไปเรื่อยๆนะครับ กลับมาฟาร์ม blue เหมือนเดิม จังหวะนี้เรามาฟาร์มมังกรครับผม สถานการณ์ดีแล้ว เราสามารถเอามังกรได้สบายๆเลย แต่จังหวะนี้ไม่แนะนำให้เอาเข้านะครับ เพราะเรายังไม่มีผนิต เดี๋ยวโดน ฝั่งตรงข้ามมาแย่งเราได้ แต่เราอาศัยความมึนนะครับผม แต่ก็ต้องมาด้วยมากับความเสี่ยงครับ เสี่ยงนิดหน่อย อ่า เราได้มังกรแล้วเราไปแกล้งเลนดีกว่า อ่า มีมูลาดนะครับ ถอยนะครับ เดี๋ยวโดนเขาสับเอานะครับ นั่นไงเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ไม่โดนครับผม ฟาร์มต่อครับผม
Drown yourself.
Your team has destroyed a tower.
หน้าที่ของเราคือการฟาร์มไปเรื่อยๆครับผม ฟาร์ม ไปเรื่อยๆจนกว่า จะมีไอเทมนะครับ แล้วก็รีบๆฟาร์มครับ จะขึ้นเป็นรองเท้าเจาะเกราะเวทนะครับ จะได้ burst แรงๆนะครับ อ่าโอเมนออกมาแล้ว โอเมนออกมาแล้วครับ เขาจับลิปโป้ไว้นะครับ จังหวะนี้เราช่วยลิปโป้ได้นะครับ อ่าลิปโป้กด ulti แล้วเรารอด รอดได้ รอด รอด รอดแน่นอนครับ อ่า เราเข้าไปช็อตอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับ โอเมน
Am I not radiant?
เรามาฟาร์มมังกรเล็กต่อนะครับผม ได้เพื่อเพิ่มเลือดนะครับ ตอนนี้เลือด low มากเลย อ่า เราเข้าไป gank เลนกลางต่อนะครับ เหมือนดาซี่จะเลือดจะ low มากเลย
Been defeated.
นั่นไง
Ultimate.
อ่า เข้าไปแล้วเราปล่อยไปก่อนนะครับ อ่า โดนป้อมยิงเฉยเลย
Your team has destroyed a tower.
เราต้องกดไว้นะครับผมไม่ให้เขาออกจากบ้าน ถ้าเขาเผลอออกจากบ้านเมื่อไหร่คือโดน Thunderbird ทันทีนะครับ ไอเทมชิ้นต่อไปนะครับผม ผมจะขอขึ้นเป็น Evil Secret ดีกว่า Evil Secret นี่จะได้เจาะเกราะเวทนะครับ ราคาถูกด้วยและสามารถเดินเกมในต้นเกมได้ ดีมากๆ ผมใช้กับฮีโร่หลายตัวนะครับ ผมดาซี่ผมก็ใช้นะครับ ถ้าเป็นตัวเวทนะ คีร่าผมก็ใช้นะครับ ตัวอย่างเพนตัวใหม่นี่ผมก็ใช้คุ้มสุดๆครับ ผมเดินเกมเร็วมากๆเลย อ่า เรามา ดูเลนกลางกันดีกว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นไหม อ่า ไม่ดีกว่า ไม่ดีกว่า ไม่ฝืนเยอะครับ ฟลอเรนติโนเดินอยู่ข้างหน้าเลยครับผม เรากลับไปฟาร์มใหม่ดีกว่า
Drown yourself.
ฟาร์มเลสต่อ อ่า มูลาดมาเรียบร้อยครับ แตกหนึ่งครับผม เรามาเคลียร์ wave ล่างครับผม เราถอยดีกว่าถอยดีกว่าครับ แบบนี้ อ่าจังหวะนี้ดาซี่โลแล้วครับ อ่าไปโดนโจ๊กเกอร์แทนนะครับ ดาซี่ตายไหมอ๋อดาซี่ติดเคียวครับไม่ตายครับผม ไม่เป็นไรเรายังได้หนึ่งตัวครับเป็นตัว carry ด้วย ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ อ้าวจังหวะนี้โอเมน flick ulti มา ไม่รอดครับผมเดอะแฟตนี่เล่นดีมากเลยครับต้นเกมเล่นดีมากๆเลย
Your team has destroyed a tower.
มาเรามังกรต่อดีกว่าครับผม เอามังกรให้เพื่อนนะครับเพิ่มเวลเพิ่มเงินนะครับ ตัวที่โซโล่มังกรได้เร็วสุดๆเลยครับ
Mmm, simply divine.
มาเรามาเอาบูกันดีกว่า เลือดผมตอนนี้ก็ยังโลอยู่นะนั่นไง Evil Secret ผมมาละ อ่าดาซี่ฆ่าตีมี่ได้นะครับ ชิ้นต่อไปผมขึ้นเป็นฮาเคียดยาเดมนะครับผมไอเทมผมจะใช้คล้ายๆกับไอเทมของดาซี่เลยนะ ผมรู้สึกว่ามันใช้ตัวไหนมันก็คุ้มอะสาย mage ถ้าเดิน mage poke เดิน jungle แบบเนี้ย ใช้อันไหนก็คุ้มชอบรู้สึกว่าชอบดี จังหวะนี้ผมจะรอดไหมเนี่ย อ่าเรียบร้อยครับ The Flash ฆ่าไปสองครับสุดยอดมากเลย The Flash เล่นดีสุดๆอะ หน้าที่เราก็คุยกับคีปครับผม ไม่อะไรทำก็คุยกับคีปครับผม ได้มังกรเล็กแล้วครับผมไปเดินที่กลางดีกว่า มีฟลอเรนติโน่นะครับ อย่าไปฟื้นกับมันดีกว่า เรามาเคลียร์ creep ฝั่งตรงข้ามนะครับเพื่อให้มูลาด เล่นยากนะครับผมเพราะมูลาดต้องใช้ creep ในการเก็บ stack นะครับ เลนกลางมีประเด็นนะครับผม จังหวะนี้จะได้ใครสักคนไหมเรียบร้อยครับผมฟลอเรนติโน่บลัดแบท จังหวะนี้เราจะไปเอาโอเมนที่เลนล่างนะครับผม มาเยอะขนาดนี้คงไม่รอดครับ อาตีมี่ทันไหมอาตีมี่ไม่ทันตายละ สาม สอง หนึ่ง skill สองไป ulti อ้าวเรียบร้อยครับผม ไปคุยกับรากมะม่วงเลยครับจังหวะนี้ โอเมน
Witness the birth of a god.
มาปั่นมูลาดนะครับผม ปั่นมูลาดเรื่อยๆครับเอาจังหวะนี้โอ้โหโจ๊กเกอร์ครับผม
Terrible shame.
ฆ่าเรียบร้อยเลยครับ ดูของดูเงินครับผมโอเคเงินผมยังนำป่าฝั่งเขาอยู่นะก็นำเยอะอยู่นะ มาข้ากลับมาแล้ว
Enemy ultimate.
มาฟาร์มเหมือนเดิมครับผม
Your tower has
โอเคเป็นตัวที่ฟาร์มเร็วมากช่วงมีไอเทมเยอะนี่ยิ่งฟาร์มเร็วสุดๆอะครับ dash หนึ่งครั้ง dash หนึ่งครั้ง skill หนึ่งครั้ง buff ตายได้ง่ายๆเลย จังหวะนี้อ่าโอเคมูลาแตกครับ จะรอดไหมโจ๊กเกอร์ไม่รอดครับผม Shut down ตีป้อมนะครับผม โอเคป้อมศัตรูถูกทำลายนะครับ มาที่กลางกันดีกว่า กลางไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปั่นดาซี่นะครับ ปั่นดาซี่จังหวะนี้อ้าวโดนแล้วครับ จะรอดไม่รอดจะรอดไม่รอด แตกแน่นอนครับจะเหลือหรือ อ้าวโจ๊กเกอร์มาอีกแล้วครับ เรียบร้อย โอ้โหเดอะแฟตฆ่าอีกแล้วครับผม เกมนี้เดอะแฟตเล่นได้สุดยอดมากเลย เดอะแฟตปัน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 ว่าไงได้สักตัวไหม ได้ไหมไม่ได้ครับเรียบร้อยครับผมได้เฉยเลย ลิปโป้นะครับคนฆ่าฟาเรนติโนลง และดาซี่ก็เก็บศพลิปโป้ต่อ เกิดมาแล้วครับผม ผมบอกไอเทมบิดนะเมื่อกี้ผมขึ้นเป็นฟินิกเทียเปลี่ยนเป็นเรียเบสซิ่งนะครับ เอามาดูดเลือดนะครับแล้วเพิ่มพลังเวทและลด cooldown นะครับ เลดต่อบูต่อครับเดินเกมต่อเลย โจ๊กเกอร์เรียบร้อยครับตีมี่เป็นคนฆ่านะครับ เรียบร้อยไหมไม่เรียบร้อยครับแต่ดาซี่เสร็จไปเรียบร้อยครับ
You have defeated an enemy.
An enemy has been defeated.
ตอนนี้ก็คิวไปสิบนะครับผมตายไปสองแล้วก็ assist ไปอีกสี่นะครับ หามาปั่นมากดก่อนนะครับ มาปั่นมากดไปก่อน
Drown yourself.
อืมโจ๊กเกอร์แปะแรงมากๆเลยอะ
Keep an eye on Wisp. Keep an eye on Slayer.
เราขึ้นเป็นตายเกิดดีกว่านะครับ เอาไว้พลิกสถานการณ์ มาเรามาเอาคองกันดีกว่า
An enemy has been defeated.
ไม่ดีกว่าครับผม เห็นไฟแล้วเห็นไฟแล้ว มูลาดแตก
You have defeated an enemy.
รายต่อไปโอเมนโหไม่ตาย ไม่ลดด้วยเลือดแรง แรงอยู่นะ แต่ทำไมมันกันได้ขนาดนี้
Defeated.
คำว่าดัก โจ๊กเกอร์นะครับ นั่นไงมันมาแล้ว โอ้โห เว็บตายครับ ไม่เป็นไร เราช่วยได้ เรียบร้อย
Onslaught.
ฟาร์มเร็วมากๆเลยครับ โหมูลาดโดนโดนมูลาดสับแล้ว ยังดี โอ้แต่เดอะแฟตโลมากเลยเลือด หาโอเมนไล่ผมละ
Absolutely electric.
An enemy has been defeated.
อ่าโอเมนลงมาแล้วครับ เรียบร้อยโอเมนแตก
Been defeated.
ฟอริติโนแตก
An enemy has been defeated.
คิ้วของดาซี่ก็เริ่มแรงแล้วนะครับ อ่าพอดีมีตายเกิดแล้ว
Enemy double kill.
Keep an eye on Slayer.
เรามาเอา Dark Slayer กันดีกว่า ฝั่งเขาตายไปสอง ฝั่งเราก็ตายไปสองเหมือนกันแต่ว่าเราน่าจะเอาได้ง่ายกว่า เรียบร้อยครับ Dark Slayer ถูกสังหาร เรามาเคลียร์คลิปล่างกันดีกว่า เรากลับไปฟาร์ม อ๋อโจ๊กเกอร์มาครับจังหวะนี้ <laughs> เป็นไง โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ มีตายเกิดครับ มีตายเกิด ไม่ต้องกลัวครับผม Thunderbird เรียบร้อยครับ เดอะแฟตมาเก็บซากโจ๊กเกอร์ต่อ สุดยอดมากเพื่อนๆทุกคน เล่นดีกันทุกคนเลยนะครับ ของเราเต็มแล้ว เราขายออกเปลี่ยนไอเทมชิ้นอื่น เพราะตายเกิดแตกไปแล้ว หาใช้เป็นลูกแก้ว Arctic Orb ดีกว่า เอามาแช่ไว้ ฟาร์มบูต่อครับผม จังหวะนี้เพื่อนขึ้นไปจบแล้วนะ เราไปจบได้เหมือนกันนะ เราขอเคลียร์เคลียร์คลิปบนดีกว่า
An enemy has been defeated.
เพื่อนไปจบแล้วผมก็ต้องตามไปแหละ โอ้เยอะมากเลย ได้ไหมเนี่ย ฟอร์เรนแตกอยู่นะ โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์ แตกไหม แตกอยู่นะ โอ้ดาซี่แรงมากเลย โอเมน โอเมนว่าไง แฟดปั่นไป สวย
An enemy has been defeated.
โอ้โห ดาซี่ <laughs> แรงมากเลย เรียบร้อยดาซี่จังหวะนี้ โอ้ตายเฉย แรงจัด โอ้ เกือบตายเลย ไม่มีคีปละ ไม่มีคีปดันละ เราไปดันล่างดีกว่า
Your team has destroyed a tower.
โอ้แบบนี้สถานการณ์แบบนี้โอ้จบดีกว่าครับผม ทิ้งไว้นานไม่ได้นะครับผมทูเลนต้องเล่นต้นเกมให้ดีนะครับ ถ้า late game มานี่ทำอะไรไม่ได้เลยนะ จบเกมครับผม ก็ชนะไปนะครับ เอ็ม วี พี ของเกมเป็นทูเลนครับผม score kill อยู่ที่ค่าสิบห้านะครับ ตายสอง assist เก้าครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปก็จบไปแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ